สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel
สวัสดีค่ะ WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ reaction น้อง
เจ็ดแปดเก้า Survivor
เจ็ดแปดเก้า Survivor ถูกต้อง
เอ๊
และแล้ววันนี้นะคะ เป็นการแทรกนะคะทุกคน
เราเห็นน่ารัก
ใช่
เพราะว่าเป็นแบบมันเป็นเออเป็นคอนเทนต์ที่
ดี
จริงๆคือเห็นเด้งดึงมาแล้วแบบอยากดู
ปล่อยมา ใช
ใช
่
อยากมาดูดิ
่ยังไม่มีใครได้ดูเลยนะคะทุกคน
จริง
ซึ่งเป็นคอนเทนต์ เจ็ดแปดเก้า Debut Group เขาไปถ่ายมินแม็กใช่ไหมแล้วเขาก็
อืม
อ่า
ทำคลิปมา
เป็นเล่น
เราก็เลยว่าอยาก
เออ
เป็นเล่น
เกม
ทำจังเลยค่ะเพื่อน
เกมทายอะไรสักอย่าง
ทายคำที่แบบเวลาใส่หูแล้วมันจะตลกอะทุกคน
ใช่อ่านปากของฉันนะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออ
เออก็เลยก็เลยแบบแทรกมาเลยดีกว่า
ใช
แทรกซึ่งใครที่ตามดูก็คือเราจะทำคอนเทนต์
่
เจ็ดแปดเก้า ไปเรื่อยๆแหละทุกคน แต่ว่าแล้วแต่สัปดาห์นะคะว่า
อืม เนาะอาจจะสับเปลี่ยนกันมาเนาะ
จะเออสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป vlog ก็ทำอย่างที่ได้พูดไปแล้วเนาะว่า
อืม
เราทำหลังจากที่ลงคลิป final นะคะ ไล่ขึ้นมาไปเรื่อยๆ
อืม
ซึ่งตอนนี้มันมี vlog จำนวนหนึ่งแล้วเยอะอยู่ที่เรายังไล่ไม่ถึงเนาะก็เดี๋ยวมีโอกาสก็ย้อนกลับไปทำ
เยอะมาก
vlog ด้วย แล้วก็มีคอนเทนต์ล่าสุดที่น้องทำวันนี้เห็นแล้ว
ทยอยทยอย
อืม
มารีวิวเพื่อนจับฉลากรีวิวเพื่อนอันนั้นก็น่าทำนะคะ ก็ไว้ทยอยทำไป
อืม
ๆใช
เรื่อยๆ รอ่ น้องเดบิวต์ด้วย แล้วก็จริงๆวันนี้วันที่อัดเนี่ยเป็นวันที่น้องมีคอนเสิร์ตด้วย
วันที่สองเนาะ
ใช่
เห็นแบบหนักหนาสาหัส
วัน
ทุกคนเรารู้สึกว่า
กันเหลือเกินเลิกดึกดื่นมาก
เด็กๆค่อนข้างจะพัฒนาขึ้นมากๆ
พัฒนา
โหมีแต่คนแบบ
เลย จากการแบบไปอ่านรีวิว
ชื่นชม
ชื่นชมอ่ะ
ใช
ในแท็กอะไรเงี้ยรู้สึก่ว่าแบบเออน้องๆเก่งขึ้นกันมากเลยเนาะ
เต็มที่มากสม
จริง
อืม
มง
ใครได้ไปดูก็มาแชร์มาบอกได้นะคะ
ชายมาก
ว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างนะ
จริง
แต่นี้ก็มาดูมินแม็กอันนี้ไปด้วยกันดีกว่านะคะ
อืมอืม
ใช่ครับผม
ก่อนที่จะไปดูกันก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ถูกต้องครับแล้วนอน WatchWhy มี membership นะครับ ถ้าอยากดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist Exclusive Member จ้า
ใช่แล้วก็ยังมีปุ่ม
มีปุ่ม Super Thanks นะครับ
Super Thanks นะคะ
ฝากกดให้กำลังใจพวกเราได้ผ่าน Super Thanks เลยนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ไปไปดูกันเลยจ้า
ใจเต็มไปด้วยคำถาม สี่สองสี่สอง สิบสอง สี่สอง จิ้งจอก พูด ที่ไม่รักที่ไม่รัก มันเป็นอย่างนี้อ่ะ ที่เธอไม่รักรักเธอ ไม่มีอะไร สี่สองมาคริสคนบนเอเอโอ สี่หนึ่งสอง
ตลก
ภาษาไทย
คืออะไร อุ้ยแล้วคำยากมาก
พวกเราเจ็ดแปดเก้าเดบิวต์ ก็วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกม
อืม
อ่านปากของฉันนะ
อ่านปากของฉัน
โหมิกแบบ
เออ
อ่า มาพูดคำที่อยู่บนน้ำตา
ใครจะเริ่มก่อนเป่ายิงฉุบส่งตัวแทนมาปีใหม่เริ่มก่อน
มาผมเลยกันผมเองผมเอง
โอ้ยน้องจังครับน้องไทยครับ
ชุบออกอะไรวะชุบ
ผมจินวุก
เฮ้ยอะไรออกกันไกลสามอันเลย เอ้าก็แพ้อยู่ เริ่มก่อนนะพี่อยาก
โอ้ออร่ามาแบบ
อยากดูตัวอย่าง
คนเกาหลีอ่ะ
เอ
ให้อภัยไหมเต้ย
ให้อภัยครับ
แล้วคู่ไหนเป็นหรือเปล่าพี่เน็กเอาไว้
หล่อมาก
งั้นคู่แรก
โหทรงผม
ผมกับพี่คุณครับ
เย่
ลูกเล่นด้วยกันเขินเวอร์
เฮ้ย
ตายแล้วเบอร์สองมันจะง่ายสุดสองเบอร์สอง
หมวดเพลงที่ใช้ในการแข่ง
ชอบเลขเดียวกัน
โอ้ย
โอเค
อันนี้เริ่มยังครับ
โอ้ยหล่อโว้ย
เริ่มแล้ว
โห
มาร์คอโป
ปลากระป๋อง
อโปจัง
ปลากระพู
ใจเต็มไปด้วยคำถาม
ฮะคำถามถามคำ
นาฬิกานาฬิกานาฬิกา
แรปแรป
ไม่ใช่สี่สองสี่สองสี่สอง
สิบสอง
สี่สอง
จิ้งจอก
ยากอ่ะ
โอ้ยากมาก
ใหญ่
สี่
สี่
สอง
สอง
สี่สอง
สิบสอง
น้องรู้หมดก่อนไหม
ลอสเอ้ยเพลงสากลเพลงสากล
มนุษย์
เพลงสากล
เพลงช้า
เพลง
เพลง
สา
เอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องแท็กซี่เหรอ
เพลง
คนใจ
เพลง
โห
โอ้โห
น้องรู้หมวดปะ
รู้รู้
รู้
ถ้ารู้น่าจะพูดเพลงออกมานะ
เขาห้ามพูดชื่อบนกระดาษ
อ๋อนี่ไงเฉลยแล้วว่ารู้ ตอนแรกคิดว่าไม่รู้เพราะว่าไม่พูดเพลงไง
รู้แต่ว่าห้ามพูดชื่อเพลง แต่แบบใบอะไรก็ได้
ไม่หมายถึงว่าเน็กมันน่าจะทายเพลงออกมาไง
อ๋อใช่ใช่แต่น้องไม่ยอมพูด
มันมันถึงพูดว่าแบบเออเมื่อกี้มันลืมหรือเปล่า
ภาพยนตร์โอ้โห
ชี้ชี้ไม่ได้
มือ
เฮ้ย
กระพริบทำไมพูดออกมาเลย
มามาริโอสีที่เรียกว่ารัก
ไม่ใช่ของ จี ดี ตลก
อะไรข้ามมาข้ามมา
เด็กไปเด็กไปปะก่อนมันโต
อาจจะไม่ทัน
เปโซน
เปิดเพลงไหมเนี่ยเปิดเพลงไหมเนี่ย
ป้าเจ้าบูชยา
ที่ไปดูล่าสุดดีใจมาก
เออ
ที่ไทยเลิก
มันต้องทายออกมาเป็นหมวดไงไปถึงจะแบบ
เน็กน่าจะลืม
น่าจะลืมเล่นคนแรกอุ้ยคู่นี้น่ารักว่ะ
ชื่อเจ็ดแปดเก้าเพลง
โอ้
ไม่น่ายาก
น้องเอ
อย่างน้อยก็ใน ยี่สิบสี่
อยู่สี่สอง
สี่สอง
ใช่
สี่สองมาวิ
ไม่ใช่ผมพูดดังมาก
คนคนเอเอโอ
ทุกนาทีเราดูทีอ่ะ
ทุกนาที
สี่คนสี่คนมีใครบ้างสี่คนมีใครบ้าง
มีใครบ้าง
ทุกนาทีใช่
ใช่
มีใครบ้าง
ทุกนาทีมีใครบ้างสังอโป
เออหยอกหยอกเองหยอกหยอก
หยอกหยอกเออ
เออ
ติดดาน้ำตา
ยิ้มแมงดา
ฟิล์ม
ทีมทีมอะไร
อะไร
ทีมอะไร
ทีมมีอะไร
ทีมทีม
ชื่อเต็มทีมวัสดุ
ทุกนาที
ฮะ
ทุกนาที
ทุกนาที
ใช่
หนึ่งหรือสอง
ทุกนาที
ไม่เป็นมีแค่
มีแค่
<laughs> เอาไหม
ร้องเพลง
น่ารักอ่ะ
เอ็นดูอะ
เอว่าดังที่สุด
น้องน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ยเอเอ
เมื่อวาน
ชอบชอบน้องทำผมอย่างนี้จังเลยไอ้
เมื่อวาน
เจ้าฮาร์ด
เอเต้นน่ารักมาก
เลขหกแล้วครับ
โอ้โหแล้ว
สำนวนสุภาษิต
แล้วจินมุก
โอ๊ยสงสาร
แล้วจินมุกเป็นคนใบ้
เออทำได้
เริ่มเมื่อไหร่บอกด้วยนะครับ
โอ้ยโอ้แอม
อ๋อแอร์
ร้องเพลงแล้ว
ใครคิดวะ
ยากแล้ว
โอ้โห
Snake Snake
เซ็ก
ไม่งู
โพส
สระเอ
โอ้ยจินมุกครับ
Snake กูก็ว่าอะไรวะ snake อ๋ององู
ยาก
เฮ้ยง่ายง่ายง่าย
Water goes up Water goes up and and
โอ้ยเอ็นดู
คำใบ้ยาก
Let it drop quickly.
ไอ้ drop
Water water ภาษาไทย Water ภาษาไทยคืออะไร
โอ้ยเอ็นดูอะ
ว่า
Water
โอ้ยเอ็นดูอ่ะ
หนูทำดีที่สุด
เก่งมากครับ
ลูก
ชื่อศิลปิน T-Pop
ไม่ยากไม่ยาก
บอกเป็นชื่อเพลงก็ได้พี่ครับผมขอโทษ
โอ้โหจะไปยังไงอ่ะร้องเพลงร้องเพลงก่อนร้องเพลง
ผมไม่ได้ยิน
ร้องเพลง
ร้องเพลง
ของเล่นนะของเล่น
ร้องเล่น
ข้ามข้ามดีกว่าไม่เอาอ่า mission หนึ่ง mission หนึ่งไอ้ที่ไม่รักที่ไม่รัก
ทำไมมันดังอย่างนี้เนี่ย
ที่เธอไม่รักรักเธอ
ไม่ได้ยินแล้ว
โอ้โหพี่อองลี
อะไรก่อน
เออ
ก่อนฮอกกี้
เออเออเกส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 เอสเต้าอูกับต้าอูกับพี่ต้าอูกับ
เอสอะไรนะ
จี เอส จี เอส
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับครับอยากมีวันวาน
ไม่ได้ยิน
อันนี้คืออะไร
Crazy Love
ไม่ Crazy Love พี พี
Challenge
กับ
อะไรอ่ะ
พี พี พี
พี พี
พูดเออกับ
พีพีบิวกิน
เออ
หมดเวลา
ยากมากเลยอะหนู
สองคะแนนนะคะ
อืม
คือหมวด
โห
อันนี้ต้องตลกแน่เลย
หล่อมาก
ลงเคป๊อป
อุ้ยพี่มันผมอย่างนี้คือสเปคกูเลยอะ
พร้อมนะคะ
เริ่มเริ่มยังเอ้ยเพลงอะไรอ่ะเจนนี่เจนนี่ลิซ่าลิซ่าเจนนี่ลิซ่าเจนนี่
แกปากอยู่
ดิสเลิฟเจนนี่เอ็กจินโรเซ่แบล็คพิง
เออ
จองกุ๊ก
จองกุ๊ก
บี ที เอส
เออ
ใครใครใครเอ็กโซ ดิโต้ดิโต้
ดิโต้
ดิโต้ Oh my god Oh my god NewJeans
เออ
ฟิลิกฟิลิก
ฟิลิก
ดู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  Maniac Maniac
Maniac
ค่ายเดียวกันด้วย
เออไม่ยากอยู่นะ
หมดเวลาค่ะ
แล้วพี่มาร์คแบบตั้งใจมองปากมากอ่ะ
มันยากอ่ะ
Maniac
อุ้ยเก่งแล้วเก่งแล้ว
อันนี้ได้ไปสี่คะแนนก็คือเป็นผู้ชนะ
โอ้รวมคะแนน
ขำ
ทีมที่แพ้มีบทลงโทษ
เฮ้ย
เล่นอีกรอบนึง
เฮ้ยเฮ้ย
ให้คนมาเอ็กซ์ไซส์การเต้น Limit Break คูณสอง
โอ้ speed
นี่ไงนะ
ใช่
อยู่ไลน์ครับ
โอเคสามสองหนึ่ง
โอ้ยแต่งตัวน่ารักกันนะ
น่ารักอ่ะ
ดูเองดิยิ้มแป้นเลย
เฮ้ยได้นะ
เออ
เฮ้ยพี่ฮาร์ทหล่อมากเลยอะ
พี่หาหล่อมาก
ขึ้นกล้องมากตัวจริงต้องหล่อมาก
โอ้
เด็กแต่งตัวดี
ไม่ไหววันเต้นด้วย
นี่คือพี่ฮาร์ทคือสมศักดิ์ศรี main dance มาก
นี่คือเห็นในแท็กคือออร่ามาทุกคนเลยอ่ะแท็กคอนเสิร์ตอ่ะ
จริง เนี่ยเก็บหมดเลย เหนื่อย
คุณก็ได้ไม่ยุ่งเร็วขนาดนี้คุณสองหรือคุณสี่นะ
คุณสอง
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อารันบอกเสื้อกล้ามมากเลยอ่ะ ดีจังเลย
ไม่ไม่เอา
เป็นนางใส่เสื้อแขนกุดของวง
ก็ ยังไงก็ตามก็
เออหุ่นเขาดีเนาะแบบ
เจ็ดแปดเก้า Special Stage The Time Capsule ด้วยนะครับ
ผมวันที่ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่กันยายนนะครับผม
ครับผมทุกคนสามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
ครับผมแล้วก็ฝาก Mint Magazine Volume สิบแปดคอลัมน์ Mint Debut ด้วยนะครับ
แล้วเจอกันนะครับ
น่ารักมาก
น้ำขึ้นให้รีบตัก Water goes up and it comes down อันนี้คือให้รีบตัก
มันไม่ใช่ตกเหรอ
เอ็นดู
แต่เราให้อภัยไหม
ให้อภัย
แล้วคืออะไร
จบแล้วทุกคนน่ารักมากโอ้ยชอบอ่ะชอบดี
ตลก แล้วจินวุกก็คือได้สิ่งที่ยากที่สุดแบบ
ก็คือ
สุภาษิตให้คนไทยใบ้อย่างยากเลย
นี่ว่าถ้าน้องได้หมวดเคป๊อปอะไรเงี้ยอาจจะอาจจะแบบเอื้อเนาะแต่ว่ามันเป็นเรื่องดวงด้วยไง
จริง
แต่แต่ว่าน่ารัก enjoy ต้องให้จนุกเรียนภาษาไทยกับครูพี่เต้ย
ตลกมาก
Water up
Water up and goes down
อ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่ตกเหรอ เอ็นดูอ่ะแล้วคือเปิดมาอันแรกงมเข็มในมหาสมุทร
Snake Snake งงละเอ๊ะ
และชาชาได้พระเล่มงามรู้จักพระหรือเปล่า
น่าจะไม่
เอ็นดู
ยากมาก
เมืองไทยยังไม่ไม่ถูก
ใช่คนไทย
มาถึงคนไทยด้วยกันอะยังยากเลยนะเป็นหมวดที่ยาก
ใช่
จริง
น่ารักมากเลย
สนุกมาก enjoy
มาก
ตอนนี้นะตอนนี้น้องก็ยังไม่บอกชื่อกรุ๊ปเลยใช่ไหม
ยัง
ยังเมื่อวาน
ยังไม่มีใครเฉลยเลย
ยังไม่ได้พูดเลย
ใช่
อาจจะบอกสุดท้ายเหรอวะหรือว่าไง
เนาะไม่รู้อ่ะ
มีวันที่เดาหลังจบงานเนาะ
ยังเรียกเป็น เจ็ดแปดเก้า debut group อยู่เลย
ใช่ตื่นเต้นมากเลยอะรู้สึกว่าแบบคาดหวัง
เนาะฉันตั้งตา
คือ timing กำลังดีนะในความรู้สึกนี่เออหลัง จากที่เราไปแบบดูกอชช่ามาใช่ไหมคือรู้สึกว่าตลาด T-pop กำลังแบบ joy มากเลย
จริงสนุกสนาน
มึงนี่ยืนกอชช่าไปหกชั่วโมงอะแบบฉ่ำ
อืม
เออรู้สึกว่าแบบเออวงเราได้รู้จักวงใหม่ๆเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าน้องยิ่งเดบิวต์เร็วเท่าไหร่อ่ะก็โอกาสกับงานในอนาคตน่าจะเข้ามาเยอะนะตอนนี้คือรู้สึกว่าพี่ยงน่าจะ grooming เด็กๆไว้ประมาณหนึ่งแล้วคือแค่นี้งานสายแฟชั่นสายอะไรก็คือ
โอ้โหออกงานฉ่ำ
เรียกว่าฉ่ำ
คือด้วยความที่ branding เขาชัดเจนตั้งแต่ต้นเนาะแล้วเด็กทุกคนก็ขายได้อยู่แล้วด้วย
จริง
เลยรู้สึกว่าเออมันน่าตื่นเต้นนะถ้าเกิดแบบได้เดย์เป็นจริงเป็นจังสักทีแล้วแบบมีงานเพลงอะไรที่แบบตั้งใจทำอยู่เลยนะตื่นเต้นมากทุกคนเลยแบบเออคาดหวังแหละมันเป็นกำลังใจให้มากๆนะคะรู้สึกว่า feeling ทุกอย่างที่เคยดูในรายการอินอินกลับมาหมดเลยเด็กๆอยู่ด้วยกันแล้ว
จะพูดแล้วแบบไม่ได้เห็นสักพัก
จริงนี่รู้สึกว่าเออน้องก็แบบสนิทกันมากขึ้นด้วยแล้วก็จริงๆคือน้องแบบรู้สึก
เป็นเคมีที่ที่โอเคนะ
จริงมันเขาเรียกว่าอะไรน้องสนิทกันอยู่แล้วตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้วพอแบบมีระยะเวลา timing นึงของการ grooming มาสักระยะหนึ่งอะเออรู้สึกถึงเคมีจริงๆนะแล้วก็ความแบบ
กรุ๊ป
เออความที่แบบตอนที่น้องมายืนละลานตาอย่างเงี้ยนั่งคิดโหถ้าคนอื่นที่เขาเป็นมักเกิลจริงๆแบบยังไม่รู้จักเลยอะฉันว่าตกกันได้ฉ่ำ
ต้องตื่นตาตื่นใจอะ
เรียกว่าทุกคนเป็น visual
ใช่
ที่คือมีแบบ
เลย
คือหน้าไม่ได้ไปทางเดียวกันเลยคือแบบทุกคนแบบ
โดดเด่น
สไตล์
โดดเด่นในสไตล์ของตัวเอง
จริง
เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบพอยิ่งน้องได้มีโอกาสทางขึ้นนิตยสารบ้างมาทำ
ออกอีเวนต์
มาออกแล้วตามช่องอะไรเงี้ยคือนี่รู้สึกว่า joy มาก
จริง
มันแบบเออน่าน่าตื่นเต้นเพราะว่าการมาดูคือเนี้ยตามดูทุกอย่างที่เขาไปลงในพวกไป X กับ YouTube ช่องต่างๆรู้สึกว่ามันสนุกมากเลย
น้องๆมี sense วาไรตี้แบบ
ตลกมาก
ทุกคนเลยอ่ะ
มากแบบรู้สึกว่าเออการที่เขาได้ไปทำอะไรแบบนี้เยอะๆน่าจะ joy แล้วพอแบบถ้าเดบิวต์แล้วอ่ะมันต้องมีเรื่องของการไปโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบโหสนุก
มากได้เห็นไปออกงานต่างๆอะไรเงี้ยหรือว่าแบบว่ายิ่งแบบพอแบบปลายปีงานเงินอีวงอีเวนต์ต่างๆก็
แบรนด์เริ่มเข้ากันเยอะแล้วอ่ะ
มีแต่แบรนด์ใหญ่ๆ
เป็นอะไรเข้าเยอะละ
จริง
สู้นะคะ
อันนี้คือดีมากเนาะ
อันนี้คือขำมากอะ
สนุก
เหนื่อยนั่งดูยังเหนื่อยแทนเลยน้องแบบว่า
เต็มที่เต็มที่
แล้วจริงๆคือใกล้กัน
ใกล้กันมากแต่ทุกคนตะโกนเต็มเสียง
ไม่ได้ยินอะไรนะชอบมากเราเราชอบความที่มาร์คแบบตั้งใจดูปากพิมพ์มากเลยแบบ
จริงแต่ถือว่าใบ้เก่งมาก
ใบ้เก่ง
คือถ้าใบ้เป็นสมาชิกมันจะ get ง่าย
เออ
เรารู้สึกว่าชื่อคนน่ะมันมันสื่อถึงแบบวงได้ง่ายกว่าเพลงไงเพลงมันเยอะ
บางทีจำชื่อ
จำชื่อเพลงไม่ได้
จริงรู้สึกว่าเออน้องฉลาดฉลาดใบ้
จริง
เก่งมาก
สนุกสนาน
เด็กน่ารัก
เนาะรอติดตามผลงานเด็กๆต่อไปนะ
ใช่แล้วก็หลายๆคลิปถ้าไม่ได้ทำก็คือดูแล้วนะทุกคนมีแค่นั้นแหละ
อืม
คือจริงๆบางอันเราไม่ได้ไม่ได้ตามดูนะ timing นั้นคิวมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเรื่องคลิปที่น้องไปร้องเพลงอะไรกันในห้องอัดนั้นก็ดูไปหมดแล้วนะคะทุกคนน่าจะไม่ได้มาย้อนทำนะสามเพลง title ของน้องอะเพราะมากอันนั้นดีมาก
เก่ง
ใช่
มีแต่แบบเก่งขึ้นเรื่อยๆเนาะ
รู้สึกว่าตื่นเต้น
พัฒนาขึ้นตลอด
ไม่รู้ว่าเขาจะเอาสามเพลงนั้นมาเป็นเพลงเดบิวต์เลยหรือเปล่าหรือว่าจะมีเพลงเซอร์ไพรส์
อยากรู้ชื่อเหมือนกันเนาะแบบชื่อชื่อวงเขา
ตอนนี้อยากรู้ชื่อด้อมด้วยเพราะว่าแบบอย่าให้ขำเยอะนะพี่ยงเพราะกูต้อง อยู่ในด้อมนั้นไงมันจะอายคน
เอ็นดู
ค่อนข้างคาดหวังกับชื่อด้อมประมาณ
มันจะต้องมีแบบตลาดนัดจุดๆๆมาแล้ว
เราเรารู้สึกว่าเราอะเห็นน้องมาตั้งแต่แบบเป็นเด็กน้อยในบ้านนะเพราะเราดูตามมามาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยพอตอนนี้แบบเออเห็นแบบพัฒนาการไปแล้วแบบดีใจดีอะ
แอบดูในแท็กคือกูแบบทำไมอีโวเร็วจังวะ
ใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เด็กๆเก่งมาก
คือแบบโห on stage แล้วแบบเออ
แล้วแบบ
สมสมความเป็นไอดอล
ออร่ามาแบบรวดเร็วไม่เหนื่อยแล้วกันเลยอ่ะ
เนาะ costume ฉ่ำมากเมื่อวานนี้
เนอะ
ที่เราเห็นนะเออดีมากเลย
เวทีเขาก็แบบจัดหนักจัดเต็มอะ
อุ้ย สวยนะสวยมากเลย stage ดี
ร้อยร้อยๆดวง
จริงทุกคนนั่นแหละก็ตามสนับสนุนน้องๆต่อไปด้วยนะจ๊ะ
เย้
ใครคิดถึงหรือแบบอยากจะให้ทำคอนเทนต์ไหนอันไหนที่ยังทำทานทำได้ก็ปามานะคะเผื่อเราตกหล่นอะไรไปเนาะ
โอเค
ไว้มีโอกาสก็จะกลับมาทำอีกนะจ๊ะเจ็ดแปดเก้าจะมาเรื่อยๆนะคะ ใครที่คิดถึงเหมือนกันก็ฝากคอนเทนต์ช่องเราด้วยกลับมาดูซ้ำด้วยกันอีกหลายๆรอบเลยนะ
ถูกต้องจ้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย